สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้น้องสะใภ้ลงมาฮอดแล้วพี่น้องค่ะ
สบายดีป้า
โอ้ยน้องสะใภ้ข่อยบ่อันนี้นะ สวัสดีค่ะ
ผัวมันแนะนำให้เรียบร้อย
ใส่ผัวมันดิ
ไผเป็นไผ
ตลอดมึงไปยืนตายยังอยู่หั่นนะ มานั่งพี่ โอ้ย
มาพี่บักดี
น้องชาย
มือขาวผ้าควันมือแห่งสินหลายคนเด้อเบิ่งมึงสิบอก
ห้องแวะจังหน้า
โอ้ยหน้ามาทับพี่โอ้ยหน้ามาทับพี่ สวัสดีพี่น้อง
เมื่อมึงแล้วมึงสิลงมาอีกไหม
พูดแล้ววันศุกร์
สุมานอนบ่ มานอนกี่คืน
โอ้ยสภาพน้องกูบ่นี่
หนาพังนี่ล่ะ
นั่นนี่แหละ
แม่เพราะว่าพี่ประสาทถีบหน้าอันนี้บักอันนี้ไพ่ถีบหน้ามันวะ
อุ้ย
อันนี้คือน้องสะใภ้นะคะ
อันนี้ทอมถีบนะ
ทอมถีบหน้า เออ ก็ว่าแต่ถีบแล้วฟาดแห้งๆเลยกูว่า ดีใจกับน้องชายพี่น้องจะได้เป็นฟางเป็นฟ้าแล้ว
ไม่คุณเดินนั่นนะซ่า
พี่น้องมาสมกันบอกว่ามึงอะบ่เหมาะกับเขาแท็ก
เอาบล็อกแต่ก็ยังมีจิตมีใจอยากไปตกเลยเขาอยู่
มาต้มให้ได้นี่นะกินเฮ้ย
บอเฮ้ยแซ่บป่าน้อย
ห่วย
เด้บักม่วงกับซอกับไปหากินตีอ้าวเฮ้อเฮ้อ
เขาบอกว่า
ไอ้นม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 นี่นะนมนี่นะ
แหวนก้อยแจ่วก้อยเต็ม
ไปปิดได้บักมี่ซอยป้าไป ประเทศปีผู้เดียวนะ มึงป่าใจมันออกใครเลย ก็เดียวคนไหนเฮ็ดแล้วยังกลุ่มงานงานอยู่ก็เดียวแล้ว
หมูว่ายางมันติดมือกูจีว่าอย่างไรกูจะติ
โอ้ยคอยจับแน่ คอยจับแน่ พี่น้องนอนสะพายคอย
น้องยังนอนไม่บ่ได้
ดีใจหลายๆโอ้ยฝนกับสิตกกับบ่ตกเนาะผู้ไปตกแต่ทั้งผู้ ช่วงก็ลงมาหอดนี้ ชุชุเมื่อพร้อมกันบ่หรือเมื่อใดมึงกลับนะ
มื้ออื่น ตอนช่วยบอกลึก
โอ้ย
เล่นกับตอนค่
มื้ออื่นกับตอนแรกจังมื้อ
ตอนแรงจังมือ
มันจะบ่ฮอด
มื้ออื่นกับตอนแรกจังมื้อ
ยังสิไปนอนบอสิเมื่อคุณบอ
มานอนนี้มื้ออื่นพูนเมื่อนั้น
มานอนคืนหนึ่ง
ดีแท็ก ได้เมียฉูบาทนี่
บาทนี่
ได้แล้วอยากได้
เออ
เออแม่นความฮะ
มึงกับพี่จ้าน้องนี่
บ่ได้อิจฉาดีใจนะมันที่มันจะมีอัน มันจะมีเมียเป็นตัวเป็นตน
จ้าเดียวเลยนะ
บ่ได้อิจฉาค่ะ
โอ้ยบ่ได้อิจฉามาจากนักว้าวแบบ
ก็เปื่อยโซ่เปื่อยปาก
เออ
บ่ได้อิสา
ไม่ได้อิจฉาเลย
คิกขนาดเลยว้าวนะ
ไม่ได้อิจฉาค่ะ เนื้อสวยเลือกได้ค่ะ
เออ
อันนี้ซะอันนี้เราเลือกได้อยู่บ่
จะอิจฉาอิหยัง
บ่รอแล้ว
คันแบบว่าอิหยังวะ
เราเลือกได้
ผู้ชายเอาผู้ชายหนูก็สิฟินนำอยู่ อิจฉาใครอยู่ผู้ชายผู้ชายก็ได้
อิจฉาละวะน้องนุ่งได้คู่ได้คิง
แน่อิจฉาน่ะก็มีอยู่
มีอีทอยู่
ก็มีอีกอยู่
ส่วนมากมึงก็อิจฉาอะไรอีใหญ่มึงนั่น
เบิ่นบ่มีคือเขาอ่ะ
เอา
มึงบ่มีคือเขา
ตลาดตะแกน
เราอาจสิมี
ตาแล้ว
มึงเอ้ย
เราอาจสิมีหลายกว่าเจ้าเอ้ยเนาะ
กูน่ะยังบ่ทันอยากมี
อืม
กูยังอยากเล่นอยู่
โอ้ยอยากนี่มันก็บ่มีก็ว่านี่
<laughs> มันบ่มีเพิ่นว่า
<laughs> อิหยังก็ยาย
อยากอยู่แต่มันบ่มีว่า
ก็ว่า
มันยังบ่ทันฮอดยาม
บ่เอื้อยไปย่างไปย่อค่ะตั้งกล้องให้เอื้อยนอนหน่อยเด้อ
ยังบ่ทันฮอดยาม
เด้นะนอนอยู่ในลูกสาว
ได้เฮ้ย
ไปหลอกเลยนะ
ทันฮอดเวลา
นี่สักผ้าก่อน ผากระไรพี่เทียบบ่ซักอันนี้
ผมได้ซักเลยของไปซักมา
ดีใจนำน้องชายหลายๆได้เมียแหละ
ถ้าน่ะเตรียมเงินผูกแขนเขาหั่นอีเอื้อย
อืม
อันขออนุญาตได้เงินผูกแขนก็สิผูก20 บาทบ่มีเงินในกระเป๋านี่ก็ได้
ถูกโอ้ย
เพื่อนเราหยาหรือเปล่า
ตู้จนส่งขาดดัก
ตู้จน
เพื่อนเราหยา
เปิดเซาเอื้อยเอิ้นย่า
เป็นหยา
เออ
ที่ลงมาว่าวันศุกร์
ลงมาตัว
แต่เมื่อแต่เช้าค่ะต้องเมื่อเรียนเมื่อแต่งแต่งไอ้ก็เช้า
ก็เมื่อกลางคืนเนาะ
แต่มาส่ง
อืม ขึ้นมาพร้อมกัน
ผูกแขนตอนเช้าหรือตอนแรก
แรง
ตอนแลง
มาได้แล้ว
ตอนแรงฮะ ยัง ลงมาพี่ก่อนมืออื่นพุ่นแหละ เราหาอยู่
อายุจักปีละน้องสาวนี่น้องเมียน้องสะใภ้นี่
ห่ากับประมาณ19 20 เจาะเขาเศร้าเศร้าเจาะเขาเศร้าเดือนที่2กับเศร้าไปเต็ม
เช้า
อืม
แค่จะปี18เป็นรุ่นน้องของปีหนึ่ง
ยังเสืออีซาก็ว่าอีซาแน่ เบิดกัน แน่นี่แหละทำใจคนบ่มีแฟน
มันก็ยังงงอยู่ว่า
แล้วมีแต่เราบ่เปิดตู้คือเจ้า
ผู้สาวแต่ตอนได้มาเพราะว่า
มึงไปลักมีตอนใดหึ
มามื้อนี้เพราะว่ามีเมียแหละ
มึงไปลักมีตอนใด
ก็มีแต่โดนแล้วเฮ้ย ของคนเก็บโตได้ไปใส่ บ่ฮู้แล้วมีผู้สาว
กูจะมาว่ากูเห็นมึงหล่ออยู่ที่ว่าเก็บตอกเก็บตู้เถาะ
จ้าข่อยเลาะทางใด
เพิ่นสิ
เว้าให้เขาหาย
เสียงรถดังคับบ้านคับเมืองอยู่เสียงรถมึงนะ
เนาะได้ใช่
ไปทุกมื้อว่าจัก
<laughs> มาขายกันอีกแหละ
ไปทุกมื้อไงไปหาอีกนะ
บ่ได้ไปนะ
แล้วเบิ่งสิ่งยามใดขี้ฝุ่นกุ้มเข้าตู้กูเบิด
โอ้ยมีแต่ผู้บ่าวเจ้าอะไรซะเอ้ยสิ่งไปสิ่งมาฮะ
มึงนอนอยู่ห่ามึงสูบกี่ฝุ่นมัน
จักผู้บ่าวกูในไสกูบ่ทันมีผู้บ่าวเดะมึงจะมาเว้าทั่วทีปทั่วแดนกูเสีย
ขี่
ว่า
หายเดะ
รถเปิ้นเปิ้นเป็น
ไว้ใหม่นะ
<laughs>
มาฮอดนี่ยามเละใส่แท้
อยู่ได้เจ้านะ
ผู้บ่าวซะเอ้ย
คันว่ารถใหญ่ก็แล่น ชัดใครก็เพิ่นแล่นอยู่อั่นเทิงฟ้าพู้นความเพิ่นวิ่ง
อันนี้ก็เปื้อนมาเลยมาพิงเอาหมูนี่
ซัก
สักเปิ้นเอากระแทกเสือขาวแห้งบ่เลยกูให้เลย
มีพี่น้องจักคนลูก
ฮะ
เจ้านะมีพี่น้องจักคน
เฮาอะ
มีพี่น้องจักคน
พี่น้องสองคน
มี น้องอยู่สองคนผู้ชายเบอร์สอง
เออมีสาม
แต่เขายัง
อืม
คนเนาะ
น้อย
สามคน
เขายังเนี่ย
เป็นลูกกก
ลูกกก
อื
เออ ลูกกก เอาลูกกกดีแล้วดีแล้ว
มลูกกกลูกกก
อืม ดีเพิ่นว่า
บูเวมาหอดเลยนะ
เป็นฝั่งเป็นฝา
ว้ายตื่นแล้วบ่
น้องจะปีผู้หนึ่งจะปีกว่า11บ่
บ่
จะปี7ปีบ่ผู้หนึ่ง
ผู้ใหญ่นะ6 ปีผู้น้อยนะผู้น้อย3
โอ้
ปี3 ปี
อืมแม่
ไกล
คือห่างกันหลายแท้หึ
แม่น้อยที่สุด
ไกล
คือห่างกันหลายแท้ลูกหล้า
ไปมา
ห่างกัน
ละมันดู
โอ้
ห่าง
แพง
ห่างกันกับ
กัน
เห็นบ่ไอแหวนนะ
ผู้กกนะห่าง13 ปี
อืม13 ปีจึงมีน้องเนาะ
อืม
ละ
13ปี
แม่นอยู่ไอแหวน
แล้ว
14ปี
ก็สิบ่เอาแล้วบ่มีแล้วหนักอันนั้น อืม
อืม
มามีลูกตอนแก่
ไปทำงานแต่เฮิงแล้วบ่อยู่กรุงเทพนะ
เข้าไปได้2 ปี
อ๋อ
ได้2 ปีเต็มๆแล้วขึ้นมาเลย
ผู้ใดทักหาไผก่อน บักแท็กมึงทักหาเขาก่อนบ่
อ้าว อีนี่
ถามในนัดอ๋อ
ยิงคำถามนะคะ
ก็ต้องยิงคำถามสิ
ไปเจอกันยังไงสิคะ
เออ เจอกันยังไง
ทักกัน
เจอกันยังไง
เยินแน่ติดต่อให้
เออรู้จักอีเอิญ
เออ
ชื่อ
บ่
ดื้อเลยว่าพ่อแต่
โอ้ย อีหีเขียวมึงเอ้ยเออ
เออมันคือบ่มา
ป้าเอิญพ่อแต่ป้าเอิญทักหากันนี่กะ
จัก
โทรหามันมาด้วย
คือเอิญโทรหาป้าเอิญมาด้วย
เป็นแม่ชื่อเลยบ่
โทรดู
อืมอีเอิญบ่
โทรศัพท์สากอยู่ใน
โธ่เออ
ติดต่อ
อย่ามันบอกมี
อีเอิญ
มึงสิ
รถมา
อีเอิญเป็นแม่สื่อ
อืม
โอ้ย ตายแล้ว
มันอยู่ในเฮือนนั่นเหรอวะ
พี่น้องให้อีเอิญเป็นแม่สื่อมันสิเป็นฝั่งเป็นพาอยู่บ่อีนะมัน
มีรถมาอย่าก่อนเอารถไปไกล
กูย้านมันบ่อยู่เฮือนมากกว่าหั่น
อยู่ไปจ้าเด้
โทรหามันเบิ่งดูหั่นอีน้อง
บ้านเราไกลบ่แท้
ไกลเติบ
โอ้
บ่ไกลดอก3 กิโล
บ่ไกลปานใดดอก
3 กิโล ฮอดบ่3 กิโล
อันนี้จากบ้านเฮา
ฮอด
ฮอด
มานี่ไกลกว่าบ้านเฮาไปสวรรค์อีกไกลแฮงเลย
ๆมาทางโง่
เป็นนำทางมันบ่ดีบ่
ทางบ่ดีลงมาฮอดเป็น
ทางบ่ดีเนี่ย
มันโค้งมันโค้ง
ทางแล้ว
มันโค้งแน่ มันโค้ง
ก็แม่นแหละมันก็ไกลกว่าขึ้นสวรรค์แล้วแหละ
ไกลฮะ
ไก่
คันพู้นมันบ่สวรรค์เลย
อ๋อนี่บ้านนี่ ขึ้นฮอดสวรรค์มีแค่หนึ่งสองสามบ้านสามบ้าน
ลงมาบักหลายๆหลัก
สาม
อืม
มัน
สี่บ้านก็ฮอดแล้ว แต่นี่โอ้นั่งรถจนเหนื่อยเลย
ขี้ฝุ่นบ่ง่ายกุ้มๆใส่บ่หึ
สุดยอด
ใครแต่รถใหญ่บ่หลายปานใด
เออเส้นทางนี้มันมีรถใหญ่
เห็นทางนี้
สุภาพก็มาทางใดนี่นะ
พี่แหละ
ม่วงไข่
ลงมาทางมันโพนมองใคร
ทางดีครับปะยัง
ทางน่ะดีมาฮอดไม่ได้มาแถวนี่แหละบ่ดี ว่าขะยอง
อืม
พอมึงตายตี
เผอิญมานี่แหละเผอิญ
มาเล่นน้ำแน่
มันนั่งดินไผ่
นั่งเลย
ไหวปะกันเนาะจ้า
อีหมอ
เป็นตัวอย่างที่ดี
มึงอีมาละมาอีน้องมึงสิมาละมา
หอมปากหอมคอพี่น้องเลย
ไม่ใช่ปะ
ร้านไผ่ร้านทราย
มาเล่นน้ำนี่ อยู่เฮือน เอาก็อยู่น้ำโมงพี่แหละ
สิฟ้าวมาน่ะฟ้าวมาลีลาอยู่
โอ้กูสิเมื่อหาศาสตร์แปดกูก่อน
มาได้ไหม
ฝนตกห้ำจักหน่อยนี่ก็ได้
ซื้อมา
ล่มเลยเด้
ชื่อว่าน้ำเด้อ
พี่น้อง
แมลงล่มอยู่
ต้ม
ซื้อมาในเด้อมาซองแน่
ซื้อมาต้มจากอัน
อีตีมึง จะแม่นซาดคันกูอยากก็บ่ได้กินอีอันนี้
อืม อืม มันผู้ชายอยากหาหน้า
ลูกผู้ใดอีกไปผู้ชายอยากน่ะนะเท่าได้สุดมันก็ซื้อเลี้ยงเขา
อืม
อันเพื่อหามเพื่อนั่น
ไปสักขาแล้วแม่สปา
อย่ามาเว้าอย่ามาเว้าบ่เคยมีประวัตินั่นกูเห็นมาเยอะแล้ว
โอ้ยเห็นบัวแล้ว ตอนนี้นะ
มึงสิไปสักผ้าหรือมันสิไปปั่นผ้า
โดยเฉพาะยามมึงเมา ยามมึงเมาแล้วจกเอาจกเอากระเป๋าจน โอ้ยสาวงามอีหลักบ่
ไปบัด
โอ้ย
ลากซื้อทอมมาสู่เอื้อยกินนี่ล่ะเอื้อยสิออกน้ำแข็งดอก
เดี๋ยวกูออกหน้าหมักพร้าวดอกเอา
อันเอื้อยสิออกน้ำแข็งเช้าเอื้อยสิออกน้ำมะพร้าว สู้สองคนก็ออกสุดหนึ่ง
<laughs> กับบ่าย
เยี่ยค่าตั้งกล้องเด้อ
อีเอิญก็ออกน้ำยา
ค่ะ เบิ่งหน้าลูกลูกสะใภ้แล้วก็มาเบิ่งหน้าพ่อหน้าแม่ตัวพี่น้อง
กูบาน้อยต้มกิน
ทำอะไรคะยาย
กินข้าว
ฮะ
ข้าว หิวข้าว ไปถึง กินข้าวเจ้าให้เยียวจังกังมา มันกินหมดแล้ว
ลูกสะใภ้ลงมาเบิ่งบ้านเบิ่งเมืองพี่น้อง เบิ่งเฮือนปู่เฮือนย่า
มาเก็บเอาเสื้อผ้า ที่แขกน้ำของไปเสือเขากินเขากิน
อืม อืม
แล้ว เบิดละ
สำบายดีพี่น้อง
มันหน่อยอ่ะสะพายไปเลยนะ
สิเป็นแนวใด ปกติเนี่ย
ปกติ
แต่เป็นแนวใดก็เดี๋ยวนี้
รู้ที่มาปกติ
สิตาย อย่าพาเอาด้วยเห็นกะเมื่อยอยู่นี่ เมื่อวานกะลงศพหนึ่ง อย่าพาตายได้เห็นเฮือนไกลประสาทหลายก็ได้ เห็นลูกเห็นความสำเร็จลูกซะก่อนยังตายคันสิตายก็ได้
มันตายหายอีกอะ
อย่ามีผู้ใดแย่งผัวบ่
อืม ยังมาแยกผัวกู
แย่งอยู่แล้วคันเจ้าตายว่าแม่
บ่ตายข้อยก็ยังแย่งล่ะ
นะ
เอา ร้อย มีดแม่ที่ต้นตลาด
อืม
หิว
มื้อวันศุกร์เนาะวันศุกร์ตอนแลงผูกแขนน้อยเท่าดีแท็กวันเสาร์น่ะไปผูกอยู่พู้นไปขอ
วันเสาร์นะ
วันเสาร์น่ะวันเสาร์วันที่เท่าไหร่คะ
เช้า
วันที่เท่าไหร่วันเสาร์นี่
มื้อนี้ที่เท่าไหร่
มื้อนี้ 7 7 7 7คาน
ไปจันทร์ จันทร์มื้อนี้
จันทร์เออ7จันทร์8คาน9พุธ10พฤหัส11ศุกร์12วันที่12
อืม
วันที่12ขึ้นพู้นพี่น้อง บ่อยากแต่งตัวงามเด้ย้านผู้บ่าวแย่งกัน
โอ้ยกระบาบเลยกู
พี่น้อง
แพงญาติผู้บ่าวญาติกัน
พี่น้องอีหลีใด โดยเฉพาะนะโดยเฉพาะนะคันผู้ใดเมาน่ะแม่น
แตกตื่นเมื่อบ่จ้า
เฉพาะแล้วแต่ละงานจะบ่ว่าแล่นหุ้มใส่กูแท้ๆแล้วเบิ่งนั่งอยู่กับเมียก็ตาเขียวมาใส่อยู่เมียก็ได้
ทีนะนะป้าเอ้ย
ฮะ
ตัว
เอาที่เผานี่
อันพ่ออยู่ว่ามาผู้เดียวบ่
อืม
ไอ้ตู้อยู่ซ้าย
อยู่สวนอยู่สวน
ผู้ชายก็ตอนเพิ่นนั่งกับเมียเพิ่นก็
อืม
ทำท่าได้พอเมียปุ๊บเอาปุ๊บแล้วก็ย่างเข้ามาโอ้ยจะแม่นเด้
จะลองปั่นเครื่องหรือเปล่าน่ะเอาแผบเอาน้ำยาน่ะแม่ลูก
แป๊บเดียวก็แล้วแล้ว
ญาติเมียลำบาก
อืมไปซักให้ผัวแหน่ไปหนู ไปซักให้ผัวแหน่ไป
ปั่นกันมาลงไปผู้เดียว
ฝนก็สิตกก็บ่ตกเด้
เนาะ
รถท่าอยู่
กระโพดข่อยสิตาย
โอ้ยผ้าอีโฮมพี่น้องเอามาแต่ไสน้องแท็กเอาลงมาบ่
ไปเอาในหน้าไม่อ้วนนี่ ไปเอาให้บักงัวเมื่อกี้นี่พอบักคำไปเอากับบักงัว
อืม
ให้บอซินเอาเมื่อเลยดิ ยังสิหนึ่ง
โอเคพี่น้องโอ้ยเก็บบรรยากาศไว้ส่ำนี้ไปซักผ้าซักแพรก่อนน้องชายข้อยโอ้ยเนาะ <laughs>
ให้เมียซื้อ
ได้เมียเสย
ตากไว้เหรอ
ได้เมียเสยอืม อืม
โอ้ยเฮากันหล่อเว้ย
โอ้ยกูอยากฮากเด้ พี่น้องขออนุญาตฮากได้บ่ <laughs> นึกว่าหน้าแม่พังแล้วหน้าลูกแฮ่งก็พังกว่าหน้าแม่อีก
แม่โทรศัพท์กู
โพดโพโอเคพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจ
อันแหละมันบ่มีสัญญาณมาหานี่
ดีใจกับน้องชายหลายๆเนาะได้เมียแล้วพี่น้องเอ้ยเป็นฝั่งเป็นฝาแล้วบัดนี้ก็ได้
เนาะบ่ได้เด้อบัด
ฮักกันแพงกันเด้อสู
อย่าอยากปากันเด้อ
อย่าอยากปากันเด้อเมื่อยม้อย <laughs> กูอีต้นอากูดอกกูจั่งบอกนี่นะ กูย้านอากูตายปะกูย้านบ่ได้แย่งผัวเลา เท่านั้นแหละ <laughs>